สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าตอนนี้ 9:18 น.เดี๋ยววันพรุ่งนี้ใครหลายคนนะครับท่านผู้ชมหลายคนนะ ก็อาจจะหยุดยาวกันเนาะ วันที่ หยุดชดเชยอะไรสักอย่างของรัฐบาลอะไรเนี่ย แต่เอกชนบางที่ก็ไม่หยุดนะท่านผู้ชมครับอาจจะเป็นแต่ส่วนใหญ่ก็จะหยุดกันก็คือ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์ด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้นะวันจันทร์น่าจะวันจันทร์ด้วย4วันโอ้โห ผ่อนสบายๆเลยนะครับโอ้โห มีวันหยุดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อาจจะพักผ่อนหรือว่า ออกไปโกเอาท์ไปเที่ยว อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องการผู้คนเนาะอยู่ระยะห่างกันด้วยนะครับผมแล้วในส่วนของ อยู่กับครอบครัวทำอาหารกิน ดูบอลอยู่บ้านเล่นเกมอะไรก็ว่าไปนะผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายไป นะครับผมสำหรับใครที่ มีโอกาสหยุดเนาะแต่ผมก็ เอกชนก็ทำงานปกติแต่ผมก็เฉือนขอลาวันหนึ่งนะให้มันแบบว่ามีวันหยุดติดกันซะหน่อยแต่ไม่ได้กลับบ้านนะไม่ได้กลับต่างจังหวัดนะครับ ผม พออายุเยอะขึ้นล่ะ ไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่าการกลับบ้านผมอยู่แถว ประเทศกรุงเทพใช่ไหมเวลากลับบ้านก็ต้องขึ้นไปไกลอ่ะไป12กิโลเอ้ย12ชั่วโมงอะไรเงี้ยนั่งรถ12รถทัวร์12ชั่วโมงกลับบ้านอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่า พออายุเราเยอะขึ้นอ่ะเราขี้เกียจแบบว่า กลับบ้านด้วยนั่นท่านผู้ชมอาจจะถามว่า ไม่ใช่ขี้เกียจกลับบ้านหมายถึงว่าเดินทางนะนั่งนานๆนั่นอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกอึดอัดไงไม่รู้นั่งในรถทัวร์นานๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเฮ้ย แอดมึงทำไมไม่นั่งเครื่องกลับวะ ค่าเครื่องบินก็ถูกนู่นนี่มันก็ต้องจองเป็น season ต้องจองเป็นช่วงๆใช่ไหมที่แบบว่า ราคาถูกๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องเครื่องบินนะแต่เครื่องบินนี่ผมบอกตามตรงนะ ผมก็ขึ้นพอสมควรนะผมก็เคยขึ้นพอสมแต่ผมรู้สึกหลอนนะ ไม่รู้เขาบอกว่าเครื่องบินเป็น ยานพาหนะที่ปลอดภัย ที่สุด ในโลกหรือเปล่า มีโอกาส แต่บินในประเทศก็ไม่เป็นไรหรอกแต่บินข้ามประเทศนี้ผมโคตรหลอนเลยนะโคตรหลอนเลย คือ ผมไม่ค่อยชอบแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะผมชอบนั่งรถไฟนะถ้ารถไฟมันเสียงเงียบนะถ้ารถไฟฟ้าหรือว่ารถไฟที่มันเงียบๆหน่อยอะรถไฟที่เป็นแม่เหล็กก็ได้เหมือนยุโรปอย่างเงี้ยนะโอเคแต่รถไฟบ้านเราแม่งเสียงดังชิบหายเลยตึกตักตึกตักผมรู้สึกว่ามันชิลๆดูข้างทางไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันลากลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยบ้านเราทำไมไม่มีรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงสักทีเนาะ เดี๋ยวอีก ปีหน้าก็จะได้ใช้แล้วแถวบ้านผมก็ จะอะไรนะใช้ BTS ละก็จะสบายหน่อยนะครับไปทำงานก็สะดวกหน่อยนะฮะอ่ะอันนี้พูดคุยสัพเพเหระไปเรื่อยนะครับผมอ่ะวันไหนไหนเป็นช่วงวันหยุดใช่ไหมครับ3 4แล้วก็ อ๋อวันที่3วันที่4วันที่6วันที่6นะครับผมก็จะมี ใครที่อยู่บ้านนะครับก็ได้ดูบอล อันนี้เป็นบอล pre-season นะครับเขาเรียกว่าไทยรัฐ Big Fight pre-season อันนี้ ทางไทยรัฐเป็นเจ้าภาพในการที่จะถ่ายทอดสดนะครับอันนี้ก็ดูอยู่ที่บ้านก็ได้หรือว่า ดูส่วนใหญ่เขาจะถ่ายไลฟ์สดอ๋อมี3ช่องทาง คือช่อง32ช่องไทยรัฐทีวีแล้วในส่วนของ Facebook เขาจะไลฟ์ตั้งแต่บ่าย3โมงเป็นต้นไปวันที่3นะครับผมเป็นคู่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่น่าสนใจแต่ผม สำหรับ รายการนี้ผมอาจจะ มาวิเคราะห์แล้วอาจจะไม่ได้เดา อาจจะเดาด้วยเดาซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้เอาสถิติมากางนะเพราะว่า นัด pre-season มันเป็นเขาผมมองว่ามันเป็นนัด เขาว่าเป็นรายการลองทีมของทีมใหญ่ๆในไทยลีกมากกว่า ลองตัวเปลี่ยน rotation อะไรเงี้ยคือความเข้มข้นมันอาจจะ ไม่ได้เหมือนเจอเกมลีกวันที่12กันยาเลยนะครับผมเดี๋ยวใกล้เดี๋ยว จบแมตช์หมดแมตช์ Big Fight นี้ก่อนเดี๋ยวผมก็จะมาประเมินว่า คู่ไหนเป็นยังไงนะครับระหว่างแต่ละคู่ในวันที่12กันยาไทยลีกที่จะเปิดลีกนี้นะครับแล้วก็เอาสถิติมากางทีละคู่ทีละคู่เลยแล้วเรามาเดากันว่าความน่าจะเป็นคู่ไหน ชนะเสมอแพ้เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเดาผลกันอันนี้ผมขอเกริ่นไว้ก่อนว่า3คู่เนี้ย มี <coughs> 5 ทีมที่ร่วมทำการแข่งขัน pre-season เนี่ยเขาก็อยากลองทีมลองตัวกันนั่นแหละนะครับผมก็มีเมืองทองชลบุรีท่าเรือ BG Bangkok United ก็ ทีมในเมืองหลวงทั้งนั้นและอาจจะมีชลบุรีที่ต้องนั่ง รถมาจากชลบุรีใช่ไหมครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับผม ก็แข่งกันที่ น่าจะเป็นสนามของ BG นะ BG การท่าเรือ ผมไม่แน่ใจว่า ไปแข่งที่ในกรุงเทพนั่นแหละนะครับผมอันนี้รายละเอียดผมอาจจะยังไม่ทราบต้องขออภัยด้วยแต่ถ่ายทอดสดนะครับผมช่อง32ไทยรัฐทีวีแล้วก็ YouTube ด้วย Facebook ด้วยของช่องทางไทยรัฐทีวีนะครับบ่าย3โมงเป็นต้นไปนะครับชมสดบ่าย3โมงเป็นต้นไป วันนี้มีทำการแข่งขันวันพฤหัสวันที่3กันยายนนี้ก็จะเป็นคู่ของ BG ปทุมยูไนเต็ดตามที่กราฟิกผมขึ้นเลยเจอกับชลบุรี FC แล้วก็ วันศุกร์วันพรุ่งนี้ท่าเรือนะครับจะเจอกับ True Bangkok อันนี้ก็สุดมันเหมือนกันนะแล้วก็ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเจอกับชลบุรีนั่นเองนะครับ สิ่งที่รายการนี้สิ่งที่ผมอยากเห็น pattern รูปแบบการเล่นของแต่ละทีมว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมนะครับว่าเฮ้ย ทรงประมาณนี้โอเคไหมระบบการเล่นของ ของแต่ละทีมประมาณนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะอย่าง BG ปทุมท่าเรือก็เห็นไปบ้างแล้วนะครับผม อย่างที่ผมเคย เล่าไปใน รูปแบบการเล่นของที่หลังเกมที่ BG กับเสมอไปกับการท่าเรือที่นัดอุ่นเครื่องนะก็สปีดบอลก็โอเคนะแต่อาจจะแบบว่าความฟิตอาจจะยังไม่เต็มถังเท่าที่ควรเนาะมันก็เหมือนจะเรียกความฟิตด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของ มันเป็นนัดที่ลองตัวกันนะผมก็มองว่าอย่างนั้นนะต้องไปดูนัดเกมทางการนะครับ แต่ก็ยังแบบว่ามันยังมีช่วงเวลาเนี้ยมันก็ปรับจูนได้อยู่นะครับแต่บุรีรัมย์ผมบอกตามตรงนะเหมือนเขาไม่ให้ถ่ายหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้เป็นความลับหรือเปล่า <laughs> ผมก็เลยไม่เห็นรูปแบบการเล่นเท่าไหร่นั่นเองครับส่วน BG ก็เห็นไปแล้วนะครับ ก็โอเคนะแต่ผมว่ามันเป็นเหมือน ปัญหาของทีมในไทยลีกอย่างหนึ่งคือการจบสกอร์นะผมดูอะหลายๆทีมด้วย ที่เป็นนะ จบไม่คมเท่าไหร่นะครับผมจังหวะ ที่น่าจะจบได้ก็จบไม่คมอย่างทรูแบงคอกล่าสุดที่ เอาชนะ BC เทโรไปได้ครับไม่ใช่ BC เทโรโบริสเทโรนะครับผมไป 3-1 นะครับซึ่งทรูแบงคอกเนี่ยต่อบอลกันสวยงามมากโอ้เข้าทำกันสวยงามมากนะครับแต่มีโอกาสเยอะมากแต่ใช้โอกาสเปลืองมาก ได้มา3ประตูนะครับคือ3ลูกเนี่ยที่ได้มา3ประตูเนี่ยที่จริงอ่ะควรจะได้เยอะกว่านั้นด้วยซ้ำคือแต่ จบกันไม่คมอ่ะผมดูแล้วอ่ะ อย่างหน้าตัวเก่งของเขา ชนานันท์ป้อมบุภามีโอกาสเยอะมากผมดูไฮไลท์อ่ะโอ้โหแม่เจ้า จังหวะที่ควรจบคมๆก็ไม่คมนะก็ได้ยิงมาได้1ประตูมั้งนั่นแหละก็แต่เข้าทำ แต่ทรูแบงคอกอ่ะ สิ่งที่ผมเห็นที่เขาอุ่นเครื่องกันอ่ะการเข้าทำนี่ หลากหลายดีแล้วก็ในส่วนของการเข้าทำการทะลุช่องอะไรอย่างเงี้ยการเคลื่อนตัวไปอย่างเงี้ยน่าสนใจนะสำหรับทรูแบงคอกแต่ เป็นเหมือนหลายๆทีมท่าเรือก็เป็น จบก็ไม่คมอย่างนัดที่อุ่นกับ BG อ่ะ BG ก็มีเฮอร์เบตตี้ใช่ไหมยิงลูกเดียวอ่ะนอกนั้นก็จบกันไม่คมอย่าง BG ก็มีโอกาสบุกเข้าทำเยอะแต่ก็จบไม่คมเหมือนกันคือมองว่า ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเฉพาะทีม แต่ละทีมกลายเป็นว่าผมมองภาพรวมแล้ว ทีมในสโมสรไทยลีกอ่ะ ต้องไปฝึกซ้อมเรื่องการจบสกอร์นะผมมองว่าอย่างนั้นนะอย่างทีมญี่ปุ่นนะครับพอหลุดเข้าไปนะ หลุดเข้าไปนี่คือโอกาสเข้าประตู 80% เลยแต่ของไทยเราเวลาหลุดเข้าไปอ่ะ 50-50 ยัง 50-50 อยู่นะ ผม คือปัญหาของสโมสรในไทยคือการจบสกอร์มันเลย มันเลยเขาเลยแก้ปัญหาโดยการที่ ซื้อแต่กองหน้าตัวต่างชาติมาเพื่อให้จบสกอร์นะครับผมอย่างญี่ปุ่นนะครับนักเตะต่างชาติ ก็มีไม่กี่คนอะที่จบสกอร์ที่เก่งๆเนาะแล้วก็แต่ส่วนใหญ่อะ เจลีกมันเป็นนักเตะญี่ปุ่นหมดไง เขาจบสกอร์ได้เกือบหมด แดนกลางลุกไปจนถึงแดนหน้าไปเขาทำได้หมดกองหลังก็ทำได้นะครับผม เขาจบสกอร์ได้เกือบทุกตัวทุกตำแหน่ง นะฮะแต่อาจจะ มันอาจจะปรับปรุงได้จุดนี้นะปรับปรุงได้จุดนี้คือผมมองว่า key สำคัญของไทยลีกในฤดูกาลนี้ คนที่จบสกอร์แม่นจบสกอร์ได้แม่นยำแล้วก็ อะไรมี ratio หรือว่ามีเปอร์เซ็นต์นะฮะที่คมนะครับมีอัตราการยิงที่ค่อนข้างจะคมเหมือนคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับโอ้โหแม่งผมไปดูเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์การทำประตูของเขาอะ 2.5 หรือว่าเอ้ยไม่ใช่2อย่างผมไปดูวันนั้น4ประตูต่อค่าเฉลี่ยของเขานะค่าเฉลี่ย4สามารถอัตราการทำประตูของเขาของคาวาซากิฟอนตาเล่ คาวาซากิฟอนตาเล่อะ4ประตูต่อเกมนะครับต่อนัด อัตราในการยิงประตูเขาสูงมาก นะครับผม เนี่ยถ้า ผมมองว่า key สำคัญนะไทยลีกอะไม่ทีมใหญ่ทีมไหนอะ คุณมีเกมรุกขุมกำลังสุดยอดนู่นนี่นั่นแต่คุณจบไม่ลงนะครับ มันก็ <coughs> ไม่มีประโยชน์นะครับ ผมมองว่าใครจบ ฤดูกาลนี้ key สำคัญใครจบคมจบแม่นนะครับผมนั่นแหละจะเป็นทีมที่แบบว่า ไต่อันดับขึ้นเร็วมากนะครับผมแต่ตอนนี้บุรีรัมย์ผมก็ยังไม่เห็นเชฟหรือว่าทรงของบอลนะถ้าผู้ชมมีลิงก์หรือเปล่าผมอยากดูว่าบุรีรัมย์อุ่นเครื่องเป็นยังไงนะที่เขาชนะอะไรกันอย่างเงี้ย <coughs> อย่างทรูแบงคอกอ่ะผมไปดูละ มีโอกาสเยอะมากเข้าทำสวยงามนะครับแต่ ทำได้3ประตูโอเคนะครับผมแต่ถ้าเป็นเกมสำคัญอ่ะท่านผู้ชมคิดดูมันจะมีโอกาสขนาดนี้ไหมเกมสำคัญใช่ไหมเกมในเกมลีกเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับผม มีโอกาสแต่จบไม่ลงเป็นเหมือนกันหมด BG ก็เป็นนะครับโอ้โห ดีแต่ป้อ ดีแต่ป้อป้อไปป้อมานะครับท่าเรือก็เป็นนะครับดีแต่ป้อล่อไปอาจจะเป็นช่วงอุ่นเครื่องมันอาจจะไม่เห็นชัดมากกว่านี้เท่าไหร่ ทรูแบงคอกเหมือนกัน ดีแต่ป้อนะครับนู่นนี่นั่นนะครับอย่างเชียงรายก็อุ่นหลายเครื่องแต่ผมยังไม่ได้ไปดูไง แต่ก็จบได้นะครับแต่ผมมองว่า ทรูแบงคอกอ่ะเล่นได้สวยงามนะเล่นได้สวยงามก็หลายๆทีมผมว่าน่าจะสนุกส่วนชลบุรีเดี๋ยววันนี้ได้เห็นละได้เห็นนะ BG กับชลบุรีจะเจอกันนะครับผมเดี๋ยวขอดูชัดๆอีกทีนึงแล้วก็วันศุกร์การท่าเรือเจอกับแบงคอกนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจแล้วในส่วนของวันอาทิตย์นะครับ SCG เมืองทองจะเจอกับชลบุรี FC ผมก็อยากจะเห็นว่าแต่ละทีมเล่นเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเอ้ยทรงประมาณไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ ส่วน <coughs> อะไรติดคอส้นตีนติดคอผมบ้าง <coughs> ส่วน ในส่วนของสิงห์เจ้าท่าหรือว่าเอ้ยไม่ใช่สิงห์เจ้าท่าการ เอ้ยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ก็ผมว่าเขาแก้ปัญหาถูกจุดอย่างหนึ่งคือซื้อเอากองหน้าอย่างอะไรนะรัศมีแขเอ้ยไม่ใช่รัศมีแขฮะ โอเคโอครับชาชามานะครับผมแต่ดูว่าความฟิตอะไรเป็นยังไงบ้างนะก็ดูทุ้มๆไปหน่อยนะผมว่านะแต่ต้องดูอ่ะ แต่ถ้าจูนติดนะครับจูนกับบิโลเซมานะครับก็ผมมองว่าก็น่าสนใจนะครับในการ ผลิตสกอร์นะครับ เชียงรายก็เป็นปัญหานี้เหมือนกันคือถ้าไม่ใช่นักเตะต่างชาติก็จะมีปัญหาการจบสกอร์เหมือนกันผมว่าเป็นปัญหาของทีมในไทยลีก หมดเลยคือพึ่งพาแต่นักเตะต่างชาติเกือบหมด นะครับเกือบหมดเลยนะครับผม อย่างฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเขาไม่ได้พึ่งพาตัวต่างชาติมากขนาดนั้น อย่างโคบายาชิอ่ะโอ้โหอายุ30กว่าไม่ยิงเงินล่าสุดก็ยิง ใส่วิโซโกเบไปโอ้โห 6-0 นะยิงไปเหมาไป2ลูกเลยมั้งโคตรคมเลยผมเห็นแล้วโอ้โหแม่งมึง vision ในการยิงมึงนี่โอ้โหบางจังหวะไม่ต้องยิงแรงเลยเล่นทิศทางคือบอล ถ้าจังหวะเดียวนะครับอย่างกองหน้าญี่ปุ่นนี่นะครับ คือเขาไม่จำเป็นต้องแดนสุดท้ายอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องจับก็ได้นะบางทีอ่ะเขาเล่นเขาใส่จังหวะเดียวเลยคือแบบว่าบอลพาสมาแล้วเขายิงได้เลยคือไม่ต้องจับถ้าก็มีจังหวะอาจจะมีจังหวะยึกยักนิดนึงแต่ไม่ยึกยักมากเท่ากับ ถ้าเป็น ตัวรุกของไทยอ่ะจะยึกยักเกินไปนะครับยึกยักเกินไปหน่อยอ่ะอย่างไอ้ลูคัสอย่างเงี้ย <laughs> แต่ไอ้ลูคัสพอไปถึงแดนสุดท้ายมันก็ยิงเลยนะ เนี่ยมันต้องยิงเลยนะครับผม ต้องยิงเร็วจังหวะสุดท้ายต้องจบให้เร็วอ่ะจบให้เร็วยิงให้เร็วครับผมมองว่า ปัญหาสโมสรทีมในไทยลีกคือนักเตะไทยเราหรือว่า เนี่ยเรายังพึ่งพาสโมสรไทยเรายังพึ่งพานักเตะต่างชาติมากเกินไปในการเล่นเกมผลิตสกอร์ ความเป็นระบบในการเข้าทำอ่ะยัง มันคือแดนหน้ามันต้องจบได้ทุกตัวนะคือส่งไปส่งมาแล้วสามารถส่งเข้าโกได้อะไรเงี้ยส่งเข้า ก้นตาข่ายได้อะไรอย่างเงี้ยคือผมมองอย่างนั้นนะมองภาพรวมเพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ปัญหาเนี้ยมันเป็นมานานแล้ว ไม่ว่าจะ ทีมชาติไทยเอ้ยไม่ว่า กองหน้าไทยสูญพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหาเรื้อรังไปถึงจนถึงส่งไปถึงทีมชาติไง ทีมชาติการจบสกอร์มันก็จะมีปัญหาตรงนี้อีกนะครับ นั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวหาว่าผมว่าอวยบุรีรัมย์ผม ตอนเนี้ยนักเตะไทยที่แบบว่าเอ้ย มีเป็น top scorer ขึ้นมานู่นนี่นั่นก็จะมีเป็นบุรีรัมย์นะที่แบบว่าอย่างสุภโชคอย่างสุพนัทที่ถ้าจะลงมานู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย อ่ะมันก็มียุคหนึ่งที่พึ่งพาดีเอโก้นะแต่สุภโชคก็ยิงได้เรื่อยๆนะสุภโชคสุพนัทอะไรแต่สุพนัทได้ข่าวว่าแต่จริงไม่จริงไม่รู้ผมไม่กล้าออกข่าวเรื่องนี้แบบว่าจะไปเลสเตอร์จริงหรือเปล่านั้นเดี๋ยวขอให้เขาเปิดตัวดีกว่าคือข่าวอะไรที่ไม่ชัวร์มาผม ไม่จำเป็นต้องไปเร็วกว่าช่องอื่นหรอกนะครับผมเฮ้ยตื่นเต้นกับนู่นนี่นั่นผมขอชัวร์ๆดีกว่าผมชอบในการที่จะมาวิเคราะห์ รูปแบบการเล่น ของแต่ละทีมระบบการเล่นอะไรอย่างนี้มากกว่า วิเคราะห์ความน่าจะเป็นต่างๆสถิติผมเล่นกับตรงนี้มากกว่าคือผม ไม่งั้นอ่ะมันจะเหมือนกับช่องอื่นครับช่องอื่นก็แบบว่าพูดภาพรวมพูดอ่ะผมก็จะมีข่าวอัปเดตบ้างนู่นนี่นั่นอ่ะอาจจะมีคอมเมนต์บ้างแต่ผมก็จะมาเน้นในเรื่องของสถิติต่างๆเรื่องเล่นกับตัวเลขต่างๆของ ในเรื่องของฟุตบอลถ้ามันมีนะ บ้านเรายังล้าหลังในเรื่องของการเก็บสถิตินะครับผมอย่างไทยลีกบ้านเราเดี๋ยวผมจะมาพูดประเด็นนี้ดีกว่า ว่าเรื่องการ เก็บสถิตินักเตะการวิ่งนู่นนี่นั่นการเคลื่อนที่ detail ละเอียดเหมือนเจลีกอ่ะโอ้โหเขาเก็บทุกอย่างเลยเขาไม่โชว์กราฟิกตลอดเลยว่าเอ้ยนักเตะคนนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้วระหว่างเกมนะ pass บอลไปเท่าไหร่แล้วนู่นนี่นั่นฟาวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยวิ่งกี่กิโล sprint กี่เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย ของเราไม่มีนะ คือเราโอเคงบมันมีปัญหานู่นนี่นั่นอยู่นะครับผมตรงนี้ก็ต้องพัฒนานะของเขาครบวงจรหมดสำหรับเจลีกญี่ปุ่นนะครับ นั่นแหละฮะก็ค่อยๆอันนี้เราเข้าใจได้ว่าเราค่อยๆพัฒนาไปนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงเนี้ยแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น นะท่านผู้ชมครับวิทยาศาสตร์การกีฬาสำคัญสถิติการเก็บสถิติการวิเคราะห์สถิติก็สำคัญ ท่านผู้ชม ทีมจะชนะไม่ชนะ สถิติมันจะเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งนะ ผมจะบอกให้ว่าเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลที่เขาได้แชมป์นะครับ ที่เบื้องหลังของเขาอ่ะโอ้โหเขาวิเคราะห์เรื่องเก็บข้อมูลสถิตินู่นนั่น ดึงนักเตะ อย่างริยาดมาเลส วาร์ดี้อย่างเงี้ยวาร์ดี้อ่ะเป็นนักเตะ no name ที่เขาไม่ได้รู้จักกองเต้อย่างเงี้ย เป็นนักเตะ เมื่อตอนที่มาเล่นให้กับเลสเตอร์ใหม่ๆไม่ได้เป็นที่รู้จักเขา ส่ง scout ไปเก็บข้อมูลเก็บสถิติเก็บต่างๆนะครับวิธีการที่จะทำฟอร์มทีมขึ้นมามีสถิตินู่นนี่นั่นทำให้ทีมมันแข็งแกร่งขึ้นแบบว่าเฮ้ยนักเตะพวกนี้แม่ง ไม่ใช่ big name อะไรนี่หว่าทำไมมันขึ้นมาเร็วอะไรขนาดนี้ใช่ไหมครับเนี่ยผมถึงมองว่า key สำคัญอย่างหนึ่งคือวิทยาศาสตร์การกีฬาและการเก็บสถิติข้อมูลมาวิเคราะห์ มาวิเคราะห์เพื่อต่อยอดต่อได้ อันนี้สำคัญมาก สำคัญมากในยุคของฟุตบอลยุคใหม่นะครับผมมันไม่มีแล้วที่แบบว่าไปหาช้างเผือกตามมีตามเกิด อ่ะโอเคคุณได้นักเตะพรสวรรค์มาแต่คุณพัฒนาต่อไม่ได้คุณไม่เอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไปยัดใส่เอาสถิติเอาวิเคราะห์ต่างๆพัฒนาต่อยอดไปอย่างเงี้ยนะ มันสุดท้ายก็ เป็นเหมือนนักเตะหลายคนอะนักเตะไทยหลายคนนะที่แบบว่าล้างสนามไม่นานอ้าวปล่อยมาดูอีกทีเอาอ้วนฉุไปเลย นะครับนั่นแหละครับก็ไม่เป็นไรนั่นชีวิตของเขาถ้าคุณ จบชีวิตการค้าแข่งแค่นั้นก็โอเคนะครับแต่ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่ที่แบบว่าเขามี passion อยากพัฒนาตัวเองขึ้นมา อย่างที่บอกว่า ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนคุณไม่พัฒนาต่อคุณก็จบ เหมือนกันนักฟุตบอลนี่จบเร็วมากผมบอกตามตรงแล้วชีวิตการค้าแข่งเนี่ยถ้าคุณไม่พัฒนาต่อเนื่อง ทำไม นักเตะญี่ปุ่น ที่อายุเยอะๆหลายๆคนเขาถึงเล่นยืนระยะได้ไปถึงโอ้โหอายุ 30-40 ก็ยังเล่นได้ ล่าสุดนากาโตโมะใช่ไหมนากาโตโมะที่เล่นให้กับอินเตอร์มิลานอ่ะเป็นเซนเตอร์เป็นตัวแบ็คหรือเปล่าหรือว่าเป็นแนวรับอ่ะเมื่อก่อนเล่นให้กับลีกใหญ่ๆของยุโรปทั้งนั้นเลย ในเอซีในรู้สึกว่าอินเตอร์มิลานมั้งแล้วก็เล่นกับหลายๆทีมในยุโรปนะ เป็นนักเตะทีมชาติชุดใหญ่แต่อาจจะต้องปลดระวางแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่กับมักเซยนะมักเซยของลีกเอิงอยู่นะครับนักเตะญี่ปุ่นหลายๆคน ก็ยังเล่นบอลอยู่อย่างฮอนดะก็ยังเล่นตอนนี้ไปเล่นที่รู้สึกว่าไปเล่นที่ลีกของบราซิลหรือว่าอาร์เจนตินาเนี่ยผมจำไม่ผิดนะลีกอเมริกาใต้อ่ะ ก็ยังเล่นอยู่นะครับผม หลายๆคนก็ยังเล่นอยู่อย่างไรอันกิกเนี่ยเล่นจนถึงอายุ40มั้งเล่นให้กับแมนยูถึงจะ วางมือนะครับผม เขาดูแลตัวเองยังไงเราต้องไปดูกันอย่างคริสเตียโนโรนัลโดตอนนี้หลัก30ไปแล้วเขาทำไมฟอร์มเขาถึงรักษาฟอร์มตรงนี้ได้ ใช่ไหมครับ เขาดูแลตัวเองมีวินัย ดูเหมือนซูเปอร์สตาร์โอ้โหโรนัลโดซูเปอร์สตาร์มีรถบ้านหลายคันนู่นนี่นั่นแต่อันนั้นน่ะเราไปอิจฉาเขาไม่ได้เพราะว่า โรนัลโดนะครับเขาทำงานหนักเขาดูแลตัวเองอย่างหนัก เขาสิ่งที่ ผลตอบแทนที่เขากลับมามันสมเหตุสมผลนะครับ ถ้าคุณอยากมีชีวิตอย่างนั้นอ่ะคุณก็ต้องพัฒนาต่อใช่ไหมครับพัฒนาแบบไม่หยุด นะครับพัฒนาแบบไม่หยุดอย่างเงี้ยผมอยากให้แบบว่า ไม่ใช่ว่าเอ้ยอายุ30อาจจะหมดโอกาสแล้วนู่นนี่อย่างไทยลีกเราอาจจะหมดโอกาสด้วยดูนักเตะญี่ปุ่นหลายๆคนในเจลีกหลายๆเขาก็ยังให้โอกาสนักเตะที่อายุเยอะนะครับที่แบบว่ายังเล่นได้อย่างนากามูระ นากามูระก็ยังเล่นให้กับคาวาซากิฟอนตาเล่นะนัดล่าสุดที่เล่นผมเห็นแวบๆนะ นากามูระผมเห็นแวบๆเขายังเล่นอยู่นะนัดล่าสุดเนี่ยเล่นเจอฟุตบอล ถ้าไม่เจลีกก็ลูวันคัพอะไรนี่แหละนะครับผม เขาก็ยังเล่นอยู่ เขาก็ยังแต่ มาในส่วนของการเป็น super sub อย่างโคบายาชิอย่างเงี้ยเขาก็ยังในฤดูกาลนี้อาจจะไม่ได้ลงเต็มเกมแต่เขาก็จะมาลงในรูปแบบการ rotation ในการที่จะเป็น super sub อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม นั่นแหละครับก็ อ่ะวกมาที่เนี่ยพูดมาไหนๆก็พูดเรื่อง pre-season เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากดูก็คือว่าผมอยากเห็นวิเคราะห์นักเตะแต่ละทีม ในส่วนที่นักเตะตัวใหม่ๆมันก็ตื่นเต้นนิดนึงนะว่าเราจะได้เห็นนักเตะ ของแต่ละทีมตัวใหม่ที่เข้ามาว่าเล่นเป็นยังไงแล้วระบบการเล่นของทีมไหนที่พร้อมมากกว่ากัน เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนู่นนี่นั่น ผมอาจจะไม่ได้ทายผลนะเพราะว่ามันเป็นนัด pre-season นัดลองทีมเขา rotation นักเตะ กันเยอะมากแล้วมันทำให้แบบว่าบางทีแม่งกูก็สับสนนะเฮ้ยมันก็จะชั่งใจยากอ่ะมันจะวิเคราะห์ยากนิดนึงว่าตัวแปรสำคัญก็คือนักเตะด้วยนะครับแล้วที่จะไปยัดใส่กับระบบการเล่นว่าใครที่จะเหมาะสมอะไรมากกว่ากันนั่นเองนะครับผม ก็ดูว่า ทั้ง5ทีมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะแต่ก็ได้เห็นคร่าวๆแล้ว ว่าเห็นคร่าวๆแล้วแต่ผมสิ่งที่ผม ยังคิดว่าที่ยังเป็นปัญหาของฟุตบอลไทยนะวงการ ฟุตบอลไทย ที่มันส่งต่อไปถึงทีมชาติก็เรื่องของการจบสกอร์นั่นแหละครับมีปัญหาผมไม่อยากให้ยึดติดกับคนใดคนหนึ่งในการจบสกอร์นะเฮ้ยจะไปพึ่งสุพนัทให้สุพนัทจะเป็นตัวแทนของธีรศิลป์อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าสุภโชคหรือว่าเมื่อก่อนมีคนสื่อคาดหวังนะสุภชัยใจเด็ดเนี่ยจะมาทดแทนจะมาเป็นตัวหลักจะมาทดแทนจะเป็นในร่างของธีรศิลป์แดงดาในยุคที่รุ่งเรืองนู่นนี่นะแต่สุดท้ายก็ดับไป ใช่ไหมครับดับไปผมอยากให้ มองที่ระบบมากกว่า มองที่ระบบ นักเตะทุกคนนะสามารถเข้าทำประตูได้นะครับอย่างนั้นอ่ะคือมันจะกระจายเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงมากกว่าสมมุตินักเตะคนนี้ตัวนักเตะตัวเก่งเลยแม่งเก่งเลยเจ็บ แล้วทำไงไม่มีตัวทำประตู ทำไงใช่ไหมครับ อายุตัวอย่างง่ายคอนซาโดเรซัปโปโรอ่ะ มูซาชิไป เจโบทอยก็โรยราด้วยอายุอานามเขาเยอะแล้ว ไม่มีตัวจบสกอร์เลยเนี่ยจบสกอร์ตัวที่จบสกอร์อย่างโลเปสอย่างดักลานก็พึ่งพาไม่ได้ อ่ะถ้ามองมุมกลับกันมาดูในส่วนของ คาวาซากิฟรอนตาเล่เขา rotation นักเตะ นัดกลางสัปดาห์นัด สุดสัปดาห์นัดบลูแวงคัพอะไรอย่างเงี้ยเขา rotation ได้หมด เขาทดแทนนักเตะ ระบบการเล่นยังคงอยู่นักเตะสามารถทดแทนกันได้หมด เล่นเข้าขาเล่นทดแทนอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับมีสะดุดบ้างแต่ก็สะดุดแค่2นัดอะ2นัดอะนัดแรกผมเรียกว่าอุบัติเหตุไปที่ไปแพ้ให้กับนาโกย่าไป 1-0 แค่นั้นเองโอ้มีจังหวะจบจังหวะเยอะมากที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ที่จะเข้าทำได้นะยิงตรงกรอบแต่แม่งวันนั้นนะ <coughs> เหมือนองค์ลงนาโกย่านะอุดแบบว่า อุดระห่ำเลยแบบว่าโอ้โหแม่งยิงไม่เข้าอ่ะนะครับแล้วนัดที่ เสมอกับ วิโซโกเบนั่นนะในลีกอ่ะก็ยิงนำก่อนด้วยซ้ำมั้ง เอ้ยไม่ใช่ดิโดนยิงนำก็โดนตีเสมอได้นะครับตีเสมอได้แล้วก็เหมือนจะ โดนเฉือนไปนะครับผมเอ้ย โดนยิงนำแล้วก็โดนไล่ตามตีเสมอได้นั่นเองนะครับอาจจะมีแผ่วนิดนึงแต่ ด้วยระบบมันแข็งแกร่งไงมันก็กลับมาเร็ว นั่นแหละครับผมอยากให้ระบบ ทีมไทยลีกยึดระบบเป็นหลักอย่าไปยึดตัวนักเตะ <coughs> การจะยึดระบบเป็นหลัก สำคัญคือโครงสร้างครับโครงสร้างพื้นฐานนักเตะอะคาเดมี่ถ้ามันเล่นมาด้วยระบบอ่ะ <coughs> โอ้ยขออภัยครับท่านผู้ชมส้นตีนแม่งติดคอแน่เลย ขอไป ถ้า โครงสร้างอ่ะที่ปั้นมาจากระบบแล้วเหมือนญี่ปุ่นอ่ะ ปั้นมาจากระบบ รุ่นนี้ต่อยอดมาจากรุ่นนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมาด้วยระบบไงมันเลยแบบว่าเอ้ยคนนี้ มีปัญหาหรือว่าเล่นไม่ได้ ก็เอานักเตะในระบบอีกตัวหนึ่งมาใส่ มันก็จูนกันได้นะครับผม เหมือนบุรีรัมย์อ่ะ เขาไม่ได้แบบว่ายึดติดนะอย่างเดียวอย่างแฟนบอล เหล่าสาวกปราสาทสายฟ้าโอ้โหเสียดายนักเตะอย่างนักเตะต่างชาติหลายๆคนนะเนาะเมื่อก่อนผมเสียดายนะอาชิมปงออสมาเมื่อก่อนแล้วก็ในส่วนของ ดีโก้อย่างเงี้ยแต่บุรีรัมย์ไม่แคร์ ใช่ไหมผมกูผลิตได้ใช่ไหมถ้าผลิตได้เองอ่ะ แม่งมันสุดยอดนะ เหมือนท่านผู้ชมอ่ะเหมือนท่านผู้ชมเอาอย่างเงี้ยแทนที่จะบ้านประเทศไทยเราแทนที่จะนำเข้ามือถือเทคโนโลยีใช่ไหมเราผลิตเองแล้วเราขายต่อเหมือนญี่ปุ่นเหมือนซัมซุงเหมือนเกาหลีเหมือนจีนอะไรเงี้ยโอ้โหแม่งรายได้เข้าทั้งนั้นเลยใช่ไหมผลิตเองอ่ะ เด็กอะคาเดมี่เหมือนกันถ้าผลิตเองได้อะ เวลามันเก่งอ่ะโอ้โหมันต่อยอดมัน ตอนลงทุนไปอ่ะมันจะเป็นกราฟแบบว่าไม่ได้ขึ้นมากพอ พีคสุดแล้วอะแบบว่าฟอร์มแบบว่าโอ้โหแม่งเข้าตาอายุก็ยังน้อยโอ้โหราคามันจะโดดขึ้นสูงมากนะครับนั่นแหละก็อารมณ์ประมาณนั้นนะที่ผมมาฟุ้งๆให้ท่านผู้ชมฟังนะอันนี้อาจจะไม่ได้มีเนื้อมากนะไม่ได้โอ้โหไม่ได้เอาการสถิติมาอะไรอย่างนั้นนะอันนี้มาเล่าให้ฟังเนาะ ในช่วงที่ก่อนจะเป็นวันหยุดเนาะวันหยุดของใครหลายคนนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นั่นเองนะนะครับเดี๋ยว <coughs> ก็มาดูกันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่าย 3 โมงเนาะแล้วก็มาดูกันเนาะว่าเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทายผลได้นะ ทายผลเล่นๆก็ได้ นัดนี้ชลบุรีผมก็ไม่ได้เห็นฟอร์มไงไม่ได้กางสถิติด้วย นะครับผมแต่เล่นในบ้าน BG มั้ง ผมว่า BG น่าจะเฉือนเอาชนะนะ การท่าเรือกับ True Bangkok นี่น่าจะ น่าสนใจเพราะว่ามีตัวใหม่ตัว โบนิยาบัวอะไรเงี้ยดูว่าร่วมเล่นกับ ในส่วนของ เฮอร์เบอร์ตี้เป็นยังไงบ้าง True Bangkok ระบบการเล่นเป็นยังไงบ้างโน่นนี่นั่นนะ นั่นนี้ก็ อาจจะเสมอมั้งน่าจะเสมอนะSCG กับชลบุรีเหรอ SCG กับชลบุรี ก็อาจจะออกเสมอนะ ออกเสมอนะครับเสมอ2คู่เนาะแล้วก็ BG อาจจะชนะชลบุรีนะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่อันนี้ผมเดาเอา สุ่มๆเอานะแบบว่าคือตัวผู้เล่นนะตอนนี้มันผมยังไม่ได้เห็นทรงรูปแบบการเล่นมากนักนะครับมันก็เลยแบบว่าวิเคราะห์ยากนิดนึงนะครับไม่ได้กางสถิติจาก Footy Stat ด้วยเดี๋ยววัน ที่12กันยายนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมากางสถิติ ชัดๆกันเลยดีกว่ากางสถิติชัดๆเนี่ยชัดๆกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยคู่ไหนน่ามีความน่าจะเป็นมากที่สุดอะไรยังไงนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยว บ่ายนี้นะตั้งแต่บ่าย 3 โมงเขาจะไลฟ์สดนะครับผมดูผ่านทางช่อง32ไทยรัฐก็ได้หรือว่า YouTube ก็ได้หรือ Facebook ก็ได้อันนี้หลายช่องทางเลยนะครับดูที่จริงมันมี หลายช่องที่เขาก็อยากจะถ่ายทอดสดนะ ฟุตบอลไทยมันก็นิยมอยู่นะครับนะครับ โอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนคุณแอบเหงาที่เสาไฟคุณวรพงษ์นิยมญาติคุณคิวส์เปเปอร์มาเช่